เองนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามผลงานของทัพนักกีฬาปัญญาชนไทยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียมีรายงานมาฝากค่ะ
กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียวันแรกนะครับเสาวนีบุญอำไพเงือกสาวดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำผลงานยอดเยี่ยมคว้าเหรียญเงินแรกให้กับทีมปัญญาชนไทย ขณะที่วอลเลย์บอลทีมหญิงก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเอาชนะเมียนมาสามเซตรวดครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซีย ว่ายน้ำเปิดสระชิงชัยวันแรกเจ็ดเหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่ท่ากบ ห้าสิบ เมตรหญิง ออย เสาวนีบุญอำไพเงือกสาวดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในรุ่นที่ห้าหมวกสีฟ้าพยายามสุดความสามารถว่ายแตะขอบสระคนที่สองที่เวลา สามสิบสองจุดสามสาม วินาทีได้เหรียญเงินโดยแพ้ให้กับเอ็งพีจินจากมาเลเซียที่ได้เหรียญทองไปเพียง ศูนย์จุดสองศูนย์ วินาทีเท่านั้น และเหรียญทองแดงเป็นของนูริต้าโมนิก้าซารีจากอินโดนีเซีย สำหรับออย เสาวนีบุญอำไพยังเหลือการแข่งขันในประเภทเดี่ยวอีกห้ารายการโดยเจ้าตัวรุ้นคว้าเหรียญทองจากกรรเชียง ห้าสิบ เมตรหญิงซึ่งจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้
เออจริงๆ happy มากเลยค่ะ เพราะว่าใกล้เวลาที่ดีที่สุดของตัวเองมากๆเลยค่ะ ไม่ได้คาดหวังกับรายการนี้เลยค่ะ ก็โอเคนะคะ คือท่านี้เป็นแบบเอ่อคนที่ได้ที่หนึ่งเขาเป็นเจ้าของเหรียญซีเกมอยู่แล้วด้วยของท่ากบหนูเพิ่งว่ายกบในอาเซียนครั้งแรกเองค่ะ
ขณะที่กรรเชียง สองร้อย เมตรหญิง วรณัฐเด่นแพทย์ชรางกูลเงือกสาวจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในลู่ที่สามหมวกสีน้ำเงินว่ายแตะขอบสระคนที่สามเวลา สองนาที สามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีคว้าเหรียญทองแดงให้กับทีมว่ายน้ำปัญญาชนไทย ส่วนเหรียญทองเป็นของไฟลีเน่แคนเดียสนักกีฬาเจ้าภาพและเหรียญเงินเว่ยฮิวพวงจากมาเลเซีย ส่วนวอลเลย์บอลทีมหญิงมีสี่ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดนำทีมอันดับที่หนึ่งและสองเข้ารอบชิงชนะเลิศ ทีมลูกยางสาวไทยเสื้อสีน้ำเงินพบกับเมียนมา เกมนี้โค้ชแจ็คมนชัยอุณกะส่งผู้เล่นหกคนแรกประกอบไปด้วยทิราวันแสงอบกัปตันทีมดลพรสินโพวิลันยุพาอินจันทร์กันทิมาเอกปัชชาสุพัชชาคำตรักษา กัญญารัตน์ขุนเมืองและมีจิรพานาหัวหนองเป็นลิเบโร ปรากฏว่าลูกยางสาวไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คว้าชัยชนะนัดแรกได้ตามคาด โปรแกรมนัดต่อไปสาวไทยจะพบกับสิงคโปร์แข่งขันกันวันพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกา ยูฟ่าดลพรสินโพดาวตบทีมชาติไทยชื่นชมผู้เล่นเมียนมาที่เล่นกันได้ดี พยายามสู้กับไทยได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังสร้างความลำบากให้กับเราได้ไม่น้อย
ค่ะก็เป็นแมตช์แรกที่สนุกนะคะเขาก็มีความอยากเล่นที่แบบจะเล่นกับเราอะค่ะกับ มันมันยากที่จะแบบได้แต่ละแต้มอย่างเงี้ยมันก็สนุกกับเขาแรลลี่ไปเรื่อยๆตีไปตีแรงเขาก็รับได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องแบบใช้สมองเยอะ ก็สนุกดีค่ะ วันนี้ แล้วเจอทีมที่ เป็นทีมอาเซียนด้วยเราก็หวังที่อยากจะได้แชมป์ค่ะเพราะว่า มันมันอยู่ในอาเซียนเราอาจจะแบบมีเราเราก็ต้องได้อยู่แล้วอะค่ะต้องทำได้ ค่ะฝากแฟนๆนะคะเชียร์พวกเราวอลเลย์บอลทีมชาติไทยด้วยนะคะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่นะคะ
ปิดท้ายที่ฟุตซอลรอบแรกกลุ่ม บี นัดแรกทีมโตเล็กไทยแชมป์เก่าลงสนามในชุดสีดำพบกับบรูไน ครึ่งแรกทีมโตเล็กไทยออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นนำไปก่อน หก ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากมหคพันธ์แฉกพิมายคนเดียว สอง ประตู ณัฐดนัยสังสุวรรณ ศิลวิทย์บัวทอง สัตวัฒน์สุนทร และอมรินทร์เอกพันธ์คนละหนึ่งประตู ครึ่งหลังมาบวกเพิ่มอีก สาม ประตูจากมหคพันธ์แฉกพิมาย ณชนนท์แสงทอง และณัฐดนัยสังสุวรรณ จบเกมตัวเล็กทีมชาติไทยเอาชนะบรูไนไปขาดลอย เก้า ประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนแรกได้ตามคาด นัดต่อไปเจอกับติมอร์เลสเตในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา สกลการบุตรถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากประเทศอินโดนีเซีย
ขอบคุณคุณเจษฎาและคุณสกลด้วยนะครับ